Are you alone? You sleep alone? You are a good boy. Yeah.
สวัสดีค่ะ วันนี้จะไปข้างนอกอีกแล้ว ไปไม่ไกลหรอกค่ะ ที่เดิม <laughs> ช็อปปากซอยนะคะ ไปช้อปปิ้งปากซอย ตั้งใจจะไปซื้อมะนาวนะคะ จะไปซื้อมะนาวอย่างเดียว จะไปซื้อมะนาวกับต้น celery นะ แต่เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้อะไรกลับมาบ้าง <laughs> ถ่ายละ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ทำดีๆสิลูกสองมือ
ดีค่ะ
<laughs> Two hands, please. Yeah, put it down first.
ดีค่ะ
Good girl. <laughs> One more time, please. Can you put it down on the floor first? Put it all and you do it again.
ดีค่ะ
Oh, good girl. มองกล้องด้วยสิลูก นี่ ตอนนี้ 12 องศานะ 12 องศาถือว่าดี ดีมาก ดีมากเลย เร็วๆ ถ่ายละ เร็วๆ เร็วๆ Hurry up. Now it's 12 degrees. It's good day, but bit a bit sunshine. Windy, so cold, bit cold. We are going out to the grocery store again. I need some lime for make my papaya salad. Oh, no, I don't have papaya, so I'm gonna make spicy salad again. I haven't eat many days ago. เร็ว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  hurry up.
Come on. Who you talking with? Huh? She's so funny, but sometimes she's give me headache a lot of time, a lot of time. <laughs> ดูหนุ่มน้อยบ้างสิเป็นไงบ้างลูก ฮะ ถ่ายเลย ที่เปิดกล้องมาเปิดมายิ้มจ้าเลยนี่ไม่ยิ้มละ ไปหนาวหนาว Somebody missing cat. คนเขาอะไรอะแมวหายเขาก็มาติดป้ายประกาศ missing แมวหายแมวหาย5 ปีอายุ5 ปี สีเทา เพศชายตัวผู้ แมวสีเทาตัวผู้อายุ5 ปีหายชื่อว่ากิสโม หรือกิซซี่ <laughs> หายไปตั้งแต่วันที่7 เมษายนนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปต่อ อันนี้เป็นตู้รับจดหมายหมายของหมู่บ้านเขาก็จะมี number ให้นะมี number แล้วก็ ทุกบ้านจะต้องมี key มีกุญแจมาไข ไอ้ Thaila นี่ก็เดินช้ามากเลยเราควรจะถึง ร้านช้อปปิ้งตั้งนานแล้วนะ แต่นางแบบ เดินช้าสำรวจโลกอยู่นั่นแหละแม่ก็จะรีบ จูงมือก็ไม่ได้นะร้อง ร้องไม่ให้จูงมือ ถึงข้างร้านละ ลมก็นะมีลมนะมันก็จะเย็นๆเยือกๆอยู่ ไม่ได้ทาครีมที่มือแห้งหมดเลย มือเหี่ยวอะ <laughs> หยิบขวดนมลูกบ่อยไงแล้วก็ล้างมือบ่อย มือจะแห้งมากเลย Thaila ระวัง มือจะแห้งมากเลย No frills won't be bit <laughs> มา Thaila หยิบขวดนมลูกบ่อยมือเหี่ยวมือแห้งหมดเลย ล้างมือบ่อยไง เพราะว่าไม่ต้องการให้แบบว่า พวกครีมพวกอะไรอะที่เราทามืออะ ไปเลอะขวดนมอะไรเงี้ย ตัวเล็กหลับแล้ว เอาตื่นเลย หวังว่าตรงที่กำลังสร้างน่าจะเป็นแหล่งช้อปปิ้งใหม่ของเรานั่นน่ะ มีตั้งสองอันน่ะสองตึกอะ สองคูหา เรียกว่าอะไรเออนั่นแหละ น่าจะเป็นแหล่งช้อปปิ้งของเราแหล่งใหม่นะตรงนั้นน่ะ <laughs> แหล่งใหม่คาดว่า กำลังก่อสร้างอยู่ แม่จะถ่ายอันนี้ ไอ้ Thaila มายืนขวางเลย นี่ดอกไฮเดรนเยีย สวยมากเลย สวยมากเลย ไฮเดรนเยียกับลิลลี่ อันนี้ลิลลี่ อันนี้ดอกลิลลี่ อันนี้ไฮเดรนเยีย เท่าไหร่ ไฮเดรนเยีย16นะคะ ลิลลี่ 6.97 ลิลลี่ถูก ไฮเดรนเยียแพงกว่า แต่ก็ถูกกว่าออคิดอีกนะเนี่ย หรือพอกันพอกันนะ สวยสวย สวยมากเลยอ่ะ โอ้สวยอยากได้อยากได้ สีฟ้าก็สวย สีชมพูก็สวยตายตายอุ้ยตายแล้วเกิดกิเลสเกิดกิเลสชอบดอกไม้มาก เป็นคนชอบดอกไม้มาก อันนี้มีสีเขียวให้ด้วยอ่ะ รู้ว่ามันเปลี่ยนสีได้ มันเปลี่ยนสีได้ใช่ไหม พอโตอีกหน่อยก็จะเป็นสีชมพูใช่ไหม เออ อันนี้มี เออ ใช่ เป็น ถ้าเป็นดอก baby ก็จะแบบว่าเล็กๆเขียวๆใช่ไหม พอโตขึ้นหน่อยก็จะเป็นสีน้ำเงินสีฟ้า สวยอะ นี่ไงที่เราต้องการ เห็นตอนนี้กำลังฮิตกันมากเลย ก็เลยเพราะว่ามันมีประโยชน์มากมาย ก็เลยจะลองสักหน่อย เพราะว่ามันมีประโยชน์สรรพคุณในเรื่องการอะไรนะ ดีท็อกซ์มั้ง เป็นการล้างตับอะไรสักอย่างนี่แหละนะ เราก็ไม่แน่ใจเออนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะเอาไปสักหน่อย celery ฝรั่งนะคะ ต้นจะเป็นแบบนี้ต้นละ4ดอลลาร์47เซนต์ประมาณต้นละ100กว่าบาท เพื่อนๆดูกันวันนี้เราได้อะไร ดูดูดูไฮเดรนเยียค่ะ ดอกไม้ชื่อนี้ชื่อว่าไฮเดรนเยียดอกไม้อันนี้นะ มีสองสี เอามาสองสีเลย <laughs> เคยเห็นสีขาวก็สวยนะแต่สีฟ้าเนี่ยจะแจ่มมากเลย สีฟ้าชมพูนี่จะแจ่มมากเลย สีแจ่มเดี๋ยวไปดูกันที่บ้าน Get up. Get up. Get up. Take your Barbie.
ถึงบ้านแล้วค่ะ มาดูกันได้อะไร นี่เลย เอาดูดอกไม้ก่อนเลย หิวข้าวเดี๋ยวค่อยกิน ดูดอกไม้ก่อน ให้ได้ไฮเดรนเยียมานะคะ ดอกไฮเดรนเยีย เขาบอกว่าดอกนี้มันเคยได้ยินนะ ไม่รู้ว่ายังไง เขาบอกว่าดอกนี้มี อันตรายสำหรับเด็กๆนะคะ ทางที่ดีควรจะวางให้พ้นมือเด็กเนาะ ใช่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ เคยได้ยินแต่ไม่แน่ใจใช่ดอกนี้เปล่า 16 ดอล ใช่ไหม 16 ดอลกว่าไหม ลืม สวย สวยมาก เหมือนดอกไม้พลาสติกเลย แต่เป็นของจริงนะคะ ต้องย้ายลงกระถางใหญ่ไหมเนี่ย ฮะ สวยมากเลย So pretty. My God. <laughs> I have to put far away from my daughter. <laughs> I heard some flowers bit, not a bit, it's dangerous for children.
Four.
Got two color สองสีเลย ไปเหมามาสองสีเลย งามแต๊ะงามมากเลยโห สุดยอด เอ๊ะ ขยับบ่อยเดี๋ยวเฉา มาดูความงามของดอกไฮเดรนเยียกันนะคะ My God สวยมากเลยอ่ะ So pretty สวยมากๆเลย วันนี้เราได้อะไรอีก สตรอเบอรี่ค่ะ เกือบ4 ดอลนะคะ ประมาณ100ลูกใหญ่เบ้อเอิบเลย ลูกใหญ่มาก ใหญ่มาก สองกล่องได้มาสองกล่องนะ เห็นลูกมันใหญ่สีน่ากินมากเลยอะฉ่ำมากเลย ของที่ไหนเนี่ย อันนี้ของที่ไหนเอ่ย Red Blossom นะยี่ห้อ Red Blossom Strawberry ของที่ไหนไม่รู้ไม่เห็นบอก ไม่แน่ใจของที่ไหนไม่รู้ ใหญ่มาก ข้างใน เดี๋ยวนะ เปิดให้ดูหน่อย เปิดให้ดูหน่อย ดอกไม้ก็สวย <laughs> ดอกไม้ก็สวย ดูลูก ยักษ์เลย ลูกยักษ์เลยเห็นไหม ยักษ์ใหญ่มากเลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยกิน จะกินส้มตำก่อน ซื้อมา2กล่องเลย ลูกเบอเอิบเลย ใหญ่ ใหญ่มากเลย ใหญ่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  น่ากินด้วย สีมันน่ากินนะคะ สีมันแดงดีอะ ได้อะไรอีก มะนาวได้มา3ลูกแค่นั้นแหละ เพราะว่าร้านนี้ขายแพง ลูกละ57เซนต์อะ ตกลูกอะไรอะ 14 15 บาทได้มั้ง แพง ได้อันนี้ celery ต้นขึ้นช่ายฝรั่งอะไรเนี่ยนะ เดี๋ยวจะลองมาปั่นน้ำกิน เขาบอกว่ามีสรรพคุณมีประโยชน์มากมายหลายอย่างเลยนะ ใช้เป็นประมาณว่าใช้เป็น เครื่องดื่มในการดีท็อกซ์ได้นะคะ ช่วยเรื่อง ชำระล้าง ล้างไต ไม่ใช่ ล้างตับอะไรนี่แหละนะ ล้างตับให้สะอาด แล้วก็ ช่วย มันมีไฟเบอร์ มันมีอะไรหลายอย่างค่ะ เราก็ไม่แน่ใจนะ แต่รู้ว่าได้ยินมาว่ามันมีประโยชน์มากๆเลย นั่นแหละ เพื่อนๆก็ลองไปหาอ่านในอินเทอร์เน็ต หรือว่าอ่านใน อ่านในอินเทอร์ อ่านหนังสือ อ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ เนี่ย มีประโยชน์มากมาย เดี๋ยวเราจะลองดูนะคะ ว่ากินแล้วจะสวยขึ้นไหม <laughs> กินแล้วจะดีไหม เขาบอกว่าช่วยลดน้ำหนักด้วยค่ะ ช่วยลดน้ำหนัก ช่วยลดน้ำหนัก เขาบอกว่ากินให้ดื่ม ให้ปั่นเนี่ย ปั่นน้ำเนี่ยกินตอนเช้าก่อนรับประทานอาหารนะคะ ทุกวันเนี่ย กอนน่ะปั่นไปเลย แล้วก็บางคนเขาจะเอากรองเอาแต่น้ำไม่เอากากนะคะ เขาบอกว่า เนี่ย กินตอนเช้าอ่ะ กินก่อนอาหารอ่ะ จะมี สรรพคุณมากกว่าประมาณนั้น เนี่ย เดี๋ยวเราจะลองกินบ้าง